อ่าตั้งแต่ทีแรกเลยอ่ะก็คือ ไม่มั่นใจเลยนะคะ พูดตรงๆเลยนะ วันแรกที่เรียนเนี่ย เราจะเรียนรอดไหมเนาะ เพราะว่าปัญหาก็คือกลัวจะทำไม่ได้ กลัวจะตอบไม่ได้ กลัวจะอะไรหลายอย่างขึ้นในสมองก็ฉันมาเต็มเลย เพราะว่าไม่กล้าที่จะตอบหรือจะตอบแล้วจะผิดหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ทีแรกจากทีแรกที่เรียน พอเรียนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็เริ่มมีความมั่นใจ แล้วกล้าที่จะตอบ กล้าที่จะพูดมากขึ้นรู้จักแก้ไขปัญหา ที่เกิดขึ้นต้องทำยังไงวางอะไรไว้ตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ จากเมื่อก่อนไม่กล้าเลยไม่กล้าที่จะตอบเลยกลัววิผิดอย่างเดียวยังคิดเลยว่าจะเรียนไปถึงไหมเนี่ย จะเรียนจบไหมเนี่ยจะผ่านไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะเพราะเพราะเวลาอาจารย์ถามกลัวทุกครั้งเลยนะคะ ทีแรกๆอ่ะแรกๆที่ถามจะตอบได้ไหมจะตอบเป็นยังไงก็พยายามแต่แรกก็คือมันจะล่อคำตอบจากคนอื่นเพราะว่ายังไม่มั่นใจว่าตัวเองตอบไม่ได้พอมาถึงวันนี้ไม่กลัวแล้วค่ะ มั่นใจค่ะ จะตอบได้ทุกอย่างเลยค่ะ ก็รู้สึกโปร่งนะคะ โล่ง พร้อมที่จะ พยากรณ์คนอื่นได้แล้ว
คลาสเนี้ย เราไม่สามารถที่จะ ละสายตาหรือว่า เอ่อ สติหลุดออกไปได้ เพราะว่าเราจะต้องตอบคำถามตลอดเวลา อย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็คือว่า เอ่อเป็นคลาสที่ดีมาเรียนแล้วไม่เสีย ไม่เสียเวลาคุ้มค่าแน่นอนค่ะ แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองด้วยค่ะ ได้เรียนรู้ตัวเอง เรียนรู้ผู้อื่น วิธีการเอ่อแก้ไขปัญหา วิธีการทำยังไงให้ สถานการณ์มันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะเยี่ยม
โอเค
อยากเรียนมานานแล้ว แต่ว่าตอนนั้นตั้งใจจะเรียนพวกแบบปริญญาตรีใบที่สองอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอครูหนูก็ได้เรียน <laughs> ไม่ต้องไปเรียนปริญญาตรีใหม่เลย
ค่ะ ความรู้สึกที่ได้มาเรียน ซึ่งเป็นความชอบโดยส่วนตัวอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่าถ้าวันหนึ่งก็คงจะได้มีโอกาสที่จะได้เรียน ไม่มากก็น้อย ก็ยังเคยคิดว่าถ้าไม่ได้มาเรียนกับอาจารย์ หรือกับใครก็แล้วแต่ ว่าวิชานี้น่าจะเป็นการเรียนที่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงอยู่ แต่ทีเนี้ยในวันนี้มีโอกาสได้เข้ามาเรียน แล้วก็ เคยคิดอยู่นะคะว่า ถ้าไม่ได้เรียนคงต้องไปหา หนังสือ และก็เก็บ รวบรวมขมวดความคิดของตัวเอง แล้วก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ เราเรารับรู้มาจากหนังสือหรือหรือสิ่งต่างๆเนี่ย มันจะเป็นความรู้ที่แบบ มันมันมันเป็นความรู้ที่ใช้ได้ แต่ไม่รู้ว่าตัวเราอ่ะจะดึงศักยภาพหรือดึงดึงสิ่งนั้นมาใช้ได้มากแค่ไหน แต่ก็คิดว่า จะทำให้ดีที่สุดในสิ่งถ้าถ้าเจอเหตุการณ์นั้นนะที่ไม่ได้มาเจอด็อกเตอร์นะคะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณโควิด <laughs> ทำไมต้องบอกว่าขอบคุณโควิด ถ้าเราไม่ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์โควิด เราก็คงไม่ได้มาคิดที่จะเรียนวิชาโหราศาสตร์ แล้วก็คงไม่ได้คิดที่จะมาเรียนวิชาจิตจิตวิทยาที่เกี่ยวกับการเป็นนักพยากรณ์ เราก็คงจะไม่ได้มาอยู่ในในในกลุ่มนี้ ก็คือเมื่อก่อนชีวิตเราก็อยู่อีกกลุ่มนึง อยู่กับเกี่ยวกับคนต่างประเทศ อยู่กับคนอีกกลุ่มนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเจอเหตุการณ์แบบนี้มันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยน พอชีวิตเราเปลี่ยนแล้วเราก็พร้อมที่จะมาเริ่มต้นใหม่เนาะ เหมือนที่อาจารย์บอกว่า อะไรนะ สิ่งที่อยู่ตรงข้างหน้าเนี่ย มันก็สำคัญไม่น้อยกว่าประสบการณ์ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเราก็ เนี่ยแหละ ก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่เราไม่เคยได้เรียน ที่เราไม่เคยได้ทำ ไม่เคยได้เห็นภายในปีสองปีเนี่ย โดยเฉพาะช่วงสองเดือนเนี้ย มันทำให้เราได้เห็น วิธีการที่เราจะพูดกับผู้คนเนี่ย อย่างไรให้เขา รู้สึกสบายใจ ให้เป็นพื้นที่ที่มีความสุข เป็นพื้นที่ที่สบายใจ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เราคิดว่าเราเราใหญ่ <laughs> เราเก่ง เราเราคุมคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ย โดยที่แบบใช้วิธีการบังคับ อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ถ้าเราต้องการที่จะคุมคนอื่น เราต้องฝึก อ่า เหมือนที่อาจารย์สอน ก็คือก็ต้องพูด อ่า ถึงจุดที่ ที่แบบยังไงอ่ะ เอ่อ ถึงใจเขาอ่ะให้ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราก็ แทบจะไม่เคยทำ <laughs> ไม่เคยทำมาก่อน แล้วคราวเนี้ยพอมัน พอได้มาเรียนมันทำ ทำให้เราได้ ได้ ได้เข้าใจ แล้วก็ มันทำให้เราต้องพัฒนาตัวเราเอง อ่า ขึ้น มากๆค่ะอาจารย์ แล้วก็ที่สำคัญก็ทำให้เราใจเย็นลง ตอนนี้นะคะ ให้ใจเย็นลง แล้วก็นิ่งขึ้น แล้วที่สำคัญมีวิธีพูดจาที่อ่อนน้อมลงค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนนี้ไม่ใช่แบบนี้ ก็ต้องขอบคุณคอร์สดีๆค่ะ
เอ่อรู้สึกว่ามันเพิ่มพูนความรู้เรามากเลยค่ะ พี่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือพี่เรียนมาน้อย เพราะช่วงวัยที่กำลังเรียนเนี่ยคือ เตี่ยเนี่ยพ่อเนี่ยเสียชีวิต แล้วมันก็มีมุมหักเหในชีวิตนะคะ ก็เลยมุ่งมาเรียนในในด้านพวกเสริมสวย มันจะได้หาเงินได้ดีอะค่ะอาจารย์ แต่เรื่องจิตวิทยาเนี่ยพี่ชอบ เพราะว่าพี่ทำงานเกี่ยวกับคน แล้วทุกคนที่มาเป็นลูกค้าเนี่ย ส่วนมากถ้าร้อยคนก็มีปัญหาสักเก้าสิบคนนะคะอาจารย์ เราก็แก้ปัญหาไปตามสถานการณ์ แต่พอมาเรียนรู้กับอาจารย์แล้วเนี่ย มันจะช่วยได้เยอะมาก แล้วก็มาปรับปรุงชีวิตตัวเองด้วยค่ะอาจารย์ เพราะว่าบางครั้งเราคิดว่าเราเก่งแล้วเราฟังคนข้างๆน้อยไป
ชอบเรื่องไหนที่สุดในวิชานี้
ชอบสามข้อเลยค่ะ ที่ถามที่จุดจับจุดประเด็นที่สามข้อนี่ถูกใจที่สุดเลยค่ะ ที่จับออกมาเป็นข้อข้อสามข้อค่ะ เดี๋ยวจะต้องไปฝึกอีกค่ะ อืม กลับไปดูอีกยังไม่เก่งมาก อยากเก่งขึ้นอีกต้องเดี๋ยวสามข้อนี่ที่จับออกมาค่ะ ชอบมากเลยค่ะ
Fulfill หนูชอบ fulfill เพราะว่า
อ๋อ
ใช่ใช่เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราเจอคนที่เขาอะไรนะมีปัญหามาใช่ไหมคะเราก็สามารถเอาเนี้ยให้เขาไปประเมินดูก่อนว่าณตอนเนี้ยเขาขาดเหลืออะไรตรงไหนบ้าง
อืม
เขา เอ่อไปเน้นโฟกัสเรื่องไหนเยอะแล้วตรงไหนที่เขาขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบ ชอบอ่าเจ็ดมันตราค่ะอาจารย์ เพราะว่าเวลาแล้วเราก็จดไปแล้วบางทีเวลาเราไปคือเราก็คุยกับตัวเองด้วยเช่น แม้คนทั้งโลกไม่รักเราก็เราก็ไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมไม่ตายถูกถูกถูก
แล้วเราก็แบบคือหลายๆอย่างอ่ะแบบฉันก็มีอะไรดีอีกเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยมันมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันบอกกับตัวเองได้ได้ทันท่วงทีเลยแล้วก็ที่อาจารย์ให้ให้ให้เราเหมือนให้เราทำสมาธิที่ที่แบบโฟกัสมันก็เป็นที่ได้อีกวิธีหนึ่งแล้วทำให้เรารู้สึกแบบมีความสุขอะค่ะอาจารย์
เซเว่นมันตรา
ท่องเจ็ดคำเนี่ยตอนนอนก็หลับสบาย
ไหนที่สุดที่เราเรียนมา
เอ่อขั้นตอนในความช่วยเหลือค่ะอาจารย์
แล้วก็มันอาจจะเป็นคำพูด เดิมๆซ้ำๆที่เคยพูดอยู่ทุกครั้งหลังจากที่อาจารย์ด็อกเตอร์เนี่ย อาจารย์เป็ดเนี่ย ให้สรุปในแต่ละครั้งของบทเรียนหรือว่าเรียนได้อะไรบ้างมันอาจจะเป็นคำพูดเดิมๆแต่ให้รู้ไว้ว่า <laughs> สิ่งที่พูดอ่ะมันเป็น มันเป็นการ confirm ถึงความรู้สึกจริงๆ เสียงสั่นเสียงสั่น อ่าแล้วก็ ขอบคุณ อาจารย์และเพื่อนๆทุกคน ที่ได้มาเรียนในครั้งนี้ มีความสุขสนุก และ แอบบอกเล็กๆว่า ฟังเพื่อนๆทุกคนพี่ๆทุกคนก็แอบเรียนรู้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนในบุคลิกของแต่ละคนไปด้วย จับจุดไว้ในใจ อ่า
กับลูกเลยเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์บอกว่าจะมีคอร์สใหม่ยังไม่เห็นเปิดคอร์สใหม่เลยเปิดจะขอจองก่อน <laughs> อยาก อยากจะเรียนอยากจะอยากจะติดตามตลอดไปเพราะเรารู้สึกว่าคนบุคคลสำคัญอย่างอาจารย์ เป็ดเนี่ยก็คือ ควรเขาเรียกว่าถ้าเราเดินตามแล้วก็พาคนอื่นเดินตามเนี่ยทุกคนจะมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิต ของตัวเองแน่นอนค่ะ
ท้ายอีกประเด็นหนึ่งก็คือขอบคุณตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่มาอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้แล้วก็ ยังมีความเชื่อและมีความศรัทธาในตัวเองที่ที่จะทำในสิ่งที่มันจะกำลังดำเนินต่อไปข้างหน้าให้ดีและสมบูรณ์ที่สุด สัญญา